สบายดีพี่น้อง เอาอาป้าลุง มื้อนี้บ่าวกัปตันก็ได้มางานปลงศพพ่อบ้าน เป็นพ่อของหมู่บ่าวกัปตันนี่แหละพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านบ้านนาจาน เพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้วเนาะ ก็มางานปลงศพพ่อของหมู่บ่าวกัปตันนี่แหละ เป็นเพื่อนกันพี่น้องเอ้ย คนก็หลายพี่น้อง คนก็หลาย เพิ่นเป็นพ่อบ้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นพ่อบ้าน พ่อหมู่บ่าวกัปตันนี่แหละ มื้อนี้เขาสิเอาเพิ่นลงป่าเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิเอาเพิ่นลงป่ามื้อนี้ บ่าวกัปตันก็มากินทานหรือว่ามาโมเนาะพี่น้องเนาะ มาโมทำบุญ แขกคนกำลังกินข้าวกินน้ำกันหลาย น้องเอ้ย คนหลายอีหลีเนาะ คนเต็มเลย เป็นคนหลายขนาดพี่น้อง เขาไอ้บอยไปไสแหละ ฮะ เห็นอยู่เขาไอ้บอยน่ะ เขาไอ้บอยมันไปกินทานหนึ่งเลยแหละ คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เออ เป็นเฒ่าแม่เฒ่ากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บขนาด แซ่บอีหลี แซ่บขนาด เจอทีมงานอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ทีมงานสายกิน
กินบ่จ่ง ของแตกนี่ก็ของเหลือ
เออ อ๋อ โต กับข้าวกับน้ำครบเครื่องพี่น้องเอ้ย
หมอหนุ่มอยู่เด้เนาะ
ฮะ เฮ็ดไปไสแล้วคลิปน่ะ
คลิปอยู่ไหน
อยู่ไหนหัว
มันบวชแล้วบ่
เออ คือสิบวชไวแท้ กินข้าวแล้วผู้จัก
เป็นบ่น้อยว่าหลุด
เป็นไงบ่เปิ้น
ข้าวติดมือเดียวนี่
เออ ยังสิใหญ่อยู่เฮาเบิ่ง <laughs> ขอถ่ายเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ มาในงานเพิ่น ยี่ต่างหากเด้อยี่ กินหลายนะ
บ่ฮักหรอก
ตาแซ่บอีหลี ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้ว แล้วเลยกินข้าวนะ ชมบรรยากาศ ผู้สาวกินข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> จักผู้สาวหรือเมียเขาเว้าไปโลดแหละ หลายอีหลี คนหลายพี่น้องเอ้ย งานปลงศพพ่อบ้านก็เลยคนหลายเป็นพิเศษมื้อนี้ สบายดีพี่น้องนี่ติ
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าว กินข้าวนำกัน
มาถ่ายเอฟเฟกต์เว้ย
เนี่ย พาบ่าวกัปตันกำลังสิจวดพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็มาซอย มาโมมาทาน มากินทานนำเพิ่นเนาะ
กินทานนำนี่แหละ ญาติพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง เป็นพ่อของหมู่บ่าวกัปตันเองเนาะ
บ่ใกล้บ่ไกล ประมาณ 2 กิโล
มา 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 เอาลุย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 
มาพี่น้องมา
<laughs> กินข้าวพี่น้อง บ่าวกัปตันก็สิได้อัดคลิปกินข้าวแป๊บหนึ่ง บ่าวกัปตันก็สิได้หยุดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ถ่ายงานพิธีเพิ่นปลงศพเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ งานไปส่งสการในพ่อบ้านบ้านนาจานเนาะพี่น้อง คนหลายขนาด <laughs> เพิ่นย้านดำเนาะ เออ แม่เฒ่าเพิ่น คนหลายอยู่เลย งานว่าละพ่อบ้านเนาะพี่น้อง คนก็หลายเป็นธรรมดา คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย คนหลายหลาย ตอนนี้ก็ได้มาฮอดปราสาทแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้มาฮอดปราสาทหลวงแล้ว สาวขายน้ำ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายโคตรแดดเลย อันนี้ก็สิเป็นประเพณีเนาะพี่น้อง หว่านข้าวตอกแตก เพิ่นสิมีเงินแหน่ ขนมแหน่ บรรดาคนที่ไปปลงศพกะสิค่อยเก็บอมไปนำพี่น้อง อมกินไปนำเพื่อให้ใจเย็นๆลง มันฮ้อนแหม เหลือนี่ก้อนหนึ่งนี่
เว้าไปเว้ามาผู้ถ่ายก็สิเก็บคือกัน
เออ สิเก็บคือกันนั่นแหละ อมเนาะ มันแซ่บเนาะ ขนมเนาะ เอาอะ ผู้สาวมีแต่ผู้งามเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวกัปตันถอยหลังไปนี่ ชนกกไม้นี่เวรโลดนี่ <laughs> โอ้โห ส่ำเก็บเห็ดปวกพี่น้อง ม่วนขนาด เออ เว้าดูเจ้า <laughs> พู้น เก็บไปนำพี่น้องเอ้ย คือมีแต่ขนมแท้ ใช้เงินบาทเด้
เงินเทศบาลจะตอนนี้เด้
นี่ก็มาฮอดที่จุดหมายปลายทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดจุดหมายปลายทางที่หม่องเพิ่นสิเผาศพพี่น้องเอ้ย
เอาประตูนี่ซ้ำบ่ฮอดเด้อ ประตูนี่เข้าไปกับเข้าสู่นรกพี่น้องเลย
เป็น บรรดา แม่ซี่แม่ขาวเพิ่นฮ้อนแดดแห้ง แล้วก็ไอ้จัวน้อยเฮาครูบา อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังสิเอา ศพไว้เนาะศพลง นี่บ่าวกัปตันสิขอจึงไว้ก่อนเนาะมันพี่น้องเนาะบ่อยากถ่ายเอาตอนเพิ่น คือให้พี่น้องได้เบิ่งย่านพี่น้องได้ย่านกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเพิ่นกำลังสิเอาใส่ลงใส่หม้องเผาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ หักไม้ไปแทนดอกไม้จันทน์หรือว่าวางเพลิงนั่นเองเนาะพี่น้อง
ชุมชนสวนสันทา
โดย งานปลงศพพ่อบ้านบรรณาจารย์พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังสิกวบ หีบไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิกวบหีบไว้สิทำการ จูดหรือว่าเผาศพนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นเพิ่นก็สิเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้อง คนก็สิหลายเป็นพิเศษ ตอนนี้ก็กวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ที่วาง ดอกไม้จันทน์เนาะพี่น้องเนาะเป็นธูปเทียนดอกไม้ บ่าวกัปตันก็ เข้าไป ส่งให้เพิ่นนะพี่น้อง เออขึ้นสวรรค์สันพระเด้อ
ตัวอยากยืนบ่ฮะสิบอก ถ้าจะยืนนะสิบอกให้เฮ็ดให้ได้ หนึ่งมาห้ามนอนนำผู้หญิง ที่หนึ่ง สองมาห้ามเทิงเขา มันสิมายืน
ทีมงาน สายไอ้ลุย หลวงพ่อก็ได้เพิ่นก็ได้เตรียมการจูดแล้วเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเตรียมการเผา เข้าพิธีก็ใกล้สิเผาแล้วพี่น้อง
เยซู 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 ยูเซ สถานที่ของเยซู ข้อยมาอยู่หลายปี เยซู
ເປັນການຈູດຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍໄດ້ເພິ່ງຈູດເຜົາສົບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່น้องเนาะ ໄດ້ກັບເມືອບ້ານບາດນີ້. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້บ่าวกัปตันแนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดี